วันนี้จะมาสอนวิธีทำความสะอาดไอ้ refrigerator water dispenser นะคะ เนี่ย ก็อันนี้คือทำความสะอาดแล้วนะ นี่เห็นไหม มันก็จะสดใสสวยงามแบบนี้นะ ก่อนหน้านี้นี่แบบว่า มันจะเป็นแบบ เพราะว่ามันมีน้ำออกมา มันก็จะมีราอะไรเกาะเต็มไปหมดเลย บางคนก็แบบ ไม่รู้เนาะว่าจะต้องทำความสะอาดไอ้สิ่งเนี้ยทั้งหมดทั้งช่องเนี้ยเนาะ แล้วแต่ว่าเราอ่ะ คือแบบ ก็เมื่อก่อนก็ทำความสะอาดพยายามทำความสะอาดอยู่บ่อยๆอ่ะแต่ว่า ก็คือทำความสะอาดรอบนอกเงี้ยแบบคือค่อยๆขัดค่อยๆอะไรเงี้ยแต่วันนี้เว้ย หาวิธี ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกมากกว่านี้มาฝาก มันจะมีช่องอย่างนี้ใช่ปะ เราก็เอาช่องเนี้ยไอช่องเนี้ย ส่วนใหญ่เอาออกได้ ก็ต้องลองขยับดู อย่างเงี้ย นะ แบบ <coughs> วันนี้เมื่อกี้เอาออกได้เอาออกมาเนี้ย เราเอาออกมาได้ นะ แล้วทีนี้ แล้วในเนี้ย โชย มันจะมีตัวนี้ เห็นใช่ไหมที่เป็นแป้นๆเนี่ย มันจะมีตัวนี้ มันจะมียางอยู่ ตอนแรกก็แบบล้วงอยู่ตั้งนานว่าเอาออกยังไงแต่ว่ามันมียางเห็นยางตัวนี้ไหม เราก็เอาออกได้เหมือนกัน พอในยางเนี้ยมันก็จะมีตัวนี้ด้วยก่อนหน้านี้นี่แบบว่าสกปรกมากตัวเนี้ยแบบลาขึ้นเต็มอันนี้ทำความสะอาดแล้วนะ ทำความสะอาดแล้วแต่น่าจะเป็นลาฝังในเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆแต่ว่าไม่รู้ว่ามันแกะได้อะ แล้วในนี้ใช่ไหม ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลา แบบมันก็จะขึ้นดำๆเนาะ เป็นน้ำอะไรเงี้ยแบบบางคนแบบไม่รู้ไงว่าแบบต้องทำความสะอาดของพวกนี้นะ แบบว่าเราต้องทำความสะอาดของพวกนี้แบบบ่อยๆอ่ะประมาณแบบอาจจะทุก2 อาทิตย์อะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้พอเราเอาทำความออกมาแล้วใช่ไหม เราก็ที่เราใช้อ่ะนะ เราใช้ตัวนี้เราใช้น้ำ อุ้ยทำไมมันลาง เราใช้น้ำเปล่า อันนี้ไม่เกี่ยว ผสมกับน้ำส้มสายชู ก็คือเราใส่น้ำเปล่าไปประมาณเท่านี้เท่านี้นะเท่านี้แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไปแบบ ก็เยอะอ่ะก็เกือบเต็มอ่ะประมาณนี้แบบน้ำเท่านี้เราก็ใส่เท่านี้อะไรเงี้ย ถ้าคิดไปก็น่าจะประมาณ แบบ1/4ถ้วยก็ได้ แล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยที่ผสมแล้วเนี่ย มาฉีดให้รอบเลย ฉีดเข้าไปข้างในด้วยฉีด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  แล้วก็ไอ้ส่วนที่เอาไม่ถึงเนี่ย เราก็จะใช้แปรงสีฟันก็ได้ แต่ว่าเราอ่ะมีแปรงนี้ด้วย เราก็ใช้แปรงเนี้ย ขัดเข้าไปตามซอกตามมุมอย่างเงี้ย ขัดเข้าไปตามซอกตามมุมอย่างนี้นะ แล้วก็สุดท้ายอ่ะก็ฉีดน้ำสเปรย์อ่ะฉีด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 ไล่สกปรกแล้วก็เอาผ้าสะอาด เช็ดให้แห้ง นะ เช็ดให้แห้งเลย แล้วทีนี้เราก็ใส่กลับเข้าไป ใส่อ๋อแล้ว ในเนี้ยพอเปิดมา มันก็จะมีช่องอันนี้ใช่ไหมมันก็จะมีช่องน้ำแข็งเนี่ย เราก็ใช้เหมือนเดิมเราก็ใช้ไอ้ น้ำส้มสายชูเนี่ย น้ำผสมน้ำส้มสายชูฉีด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 ได้ทั่วเลยฉีดได้ทั่วเลยฉีดฉีด แล้วก็เอาผ้าเช็ดก็พอ นะเพราะว่าน้ำส้มสายชูนี่มันจะ แบบกันไม่ให้แบบมีเชื้อราขึ้นอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ เราจะมาใส่ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้กัน ไอ้ตัวนี้นะ มันจะมีโค้งของมันอะ เนี่ยมันจะมีโค้งลับของมันอะ เอา เนี่ยนะ เราก็จะใส่ค่อยๆใส่เข้าไปแบบก็ต้องลองพยายามใส่ดู นะ นะ ใส่มือเดียวมันจะลำบาก เนี่ยเราก็ยกมันขึ้นมา ยกมันขึ้นมา แล้วก็สอดเข้าไป คือถ้า ต้องลองใส่ดู มองไม่ค่อยเห็นเลย นี่ เราก็ใส่เข้าไป มันถ้าใส่ได้เนี่ยมันก็จะปิดสนิทเห็นไหม ฮะมันก็จะปิดสนิทเลย ฮะ นี่นะ แล้วอันนี้ เราก็ใส่กลับคืนเข้าไป คือเวลาจะเขย่าอะไรเงี้ยก็เอาออกมา ค่อยๆทำ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหัก นะจ๊ะ ยังไม่เข้า มันก็จะดังแก๊กเนี่ย แล้วทีนี้ เมื่อกี้ ในไลน์เนี่ย ใน ในเนี้ย เราก็ฉีดน้ำส้มสายชูเข้าไปคือเข้าที่เราทำได้เนาะแล้วเราก็เอาแปรง เล็กๆเนี่ย เอาแปรงอันเนี้ย แหย่เข้าไปในรู แล้วเราก็ต้องมาเดรนน้ำออก เดรนน้ำออกเยอะๆเลย เท่านี้แหละจ้ะคือเดนเราก็จะเดนต่อไปแหละ แบบว่าไม่ให้สกปรก แล้วก็ทุกอย่างอ่ะเวลาเราใส่กลับไปอ่ะเราต้องเช็ดให้แห้งนะ แล้วมันก็จะมีฐานด้วยอ่ะใส่กลับไป แค่นี้ละจ้ะ อย่าลืมทำความสะอาดกันทุกๆอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์นะจ๊ะคนดี